ครับทุกคนครับตอนนี้ ก็ดูออกกำลังกายก็มีความรักจากแมว กำลังนอนเลยไม่ยอมหลับ น่ารักจัง น้องแฝดน้อย น้องแฝดน้อย
สวัสดี 290 ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ เข้ามา
ครับสวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูความน่ารักของ ช้างน้อยนะครับซึ่งตอนนี้ กำลังอ้อน แม่ควานกับพ่อควานอยู่ นะครับ น้องเล็กก็อ้อน ชายใหญ่ก็อ้อนนะครับพ่อควานแม่ควาน ก็ดูแลด้วยความรักนะครับด้วยความห่วงใยนะครับน้องแฝด
แม่ชื่อจามจุรี
กำลังหลับ
สวัสดี
เที่ยวอะไรพี่ ไอ้ โบ เรียก ที่แก้วหนึ่ง โอ้ทั้งคู่เลยไม่กิน นอนไหมนอนเถอะ นอนเถอะไม่ไหวกันแล้วเนี่ย ทำความสวยทำตัวเสริมสวยอะไร เสริมหล่อเสริมหล่อ
เข้ามาด้วยนะครับ เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ฝาก
ถ้าไม่นอนจะออกมา จะออกนั่งนอก
ก็ทุกวันนะครับ
ถ้าไม่นอนแล้วไม่กิน
ครับ
เที่ยว
We are walking to Win Elephant from Thailand.
ตอนนี้น้องแฝดกำลังเล่นนะครับพักผ่อนสบายๆในคอกนะครับทุกคน ก็เก็บภาพมาให้ดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างโตวันโตคืนนะครับ
สวัสดีสี่ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดี150ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ ก็ถ้าผมนึกได้ผิดก็ต้องขออภัยนะ
ตามนิ่งๆอย่ากระดุกกระดิกเฮ้ย
ก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
เอา
สวัสดี5 ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ
เอา
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ คุณบุญช่วยสวัสดีครับ น้องฝาแฝดโตวันโตคืนครับผมก็เป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะครับ
โอ้พ่อไม่ได้เล่นด้วยพ่อป้อนนมพี่เขา
มานี่หนูมานี่หนูมาหาแม่ มาลูกมามานี่หนู มานี่มานี่
หลบพ่อที่ หลบไปหาแม่หลบไป พ่อจะป้อนนมพี่ โอ้ยหก
กั้นไว้สิ
เดี๋ยวจะเอาเลย
ตีกั้นไว้
แล้วหนูดูดทีเดียวเลยดิ
ดูสิหนูดูก็ไปดินม
หนูก็โอ้เอา
ไปจามนิ่งๆ
หนูดูดทีเดียวเลยลูก ดูดปื๊ดปื๊ดปื๊ด200 300ดิลูก
200 300มานอนหนูไม่ดูก็นอน
จาม นี่ดูคนใต้ท้องด้วย
คุณบุญช่วยน้องฝาแฝดตั้งชื่ออะไรเหรอครับตั้งชื่อน้องฝาแฝดแล้วหรือยังครับ
ยังไม่ตั้ง
ยังไม่ได้ตั้งครับผมคุณบุญช่วยก็สวัสดีคุณชลินด้วยนะครับ ก็สวัสดี210ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ก็ฝากติดตามให้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้มาเลยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาดูน้องแฝดไปด้วยกันนะครับ สวัสดี6ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ
โอ้โหหนูไม่เข้าเต้าเลย ถ้าหนูเข้าเต้าอ่ะเขาให้กินอยู่แล้วแหละ
และสดจังหวัดไหนครับน้องช้าง
อยุธยา
อยุธยาครับผม
พเนียดคลองช้าง
ที่พเนียดคลองช้างนะครับผม
เขาได้25
ก็ถ้าอยากมาก็มาได้เลยนะครับมาดู ได้เลยนะครับผมมาดูน้องแฝดไปด้วยกันนะครับ คุณบุญช่วยโอเคครับผม คุณกัญญาสวัสดีครับชายใหญ่สูงกว่าน้องเล็กเยอะเลยใช่ครับผมคุณกัญญาก็สวัสดีคุณกัญญาด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้มากเลยนะครับขอบคุณครับ สวัสดี190ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้มากเลยนะครับ
บอก FC ไปดูที่ช่องมานาแฟมิลี่ด้วย
ด้วยนะครับผมนะครับ
มานาแฟมิลี่ด้วย
ก็จะมีทางไลฟ์สดทางแนวตั้งแนวนอนด้วยถ้าอยากดูแนวนอนก็มาดูที่มานาแฟมิลี่ได้เลยนะครับถ้าอยากดูแนวตั้งก็มาดูมานาสตอรี่ได้เลยนะครับผม ก็ช่วย ฝากขอฝากหน่อยนะถ้าอยากดูในไหนก็มาดูได้เลยนะครับผม
กระโดดไปสองช่อง
ก็ไลฟ์สด2ช่องนะครับผม โอเคครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ คุณช่วยวันรับทราบอยุธยาครับผมถ้ามาก็ มาดูได้เลยนะครับมาดูน้องแฝดก็ถ้าอยากให้อาหารก็มาซื้อกล้วยได้เลยนะครับผมเขาจะมีขายกล้วยอยู่นะ ก็มาได้เลยนะครับผมโอเคครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อน้องแฝดฝาแฝดรับทราบครับผมคุณผู้ช่วยรับทราบครับ
น้องมันนอนแล้วนะ